ชุดนี้เป็นชุดใช้กับตัวสายพานนะครับ ใช้ inverter หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ มี power supply ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ประกอบ สาม แอมป์ แล้วก็มี ตัวรีเลย์นะครับ แล้วก็มีตัวพ็อกนะฮะชนิด เอ็น พี เอ็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ ตัวจับ ห้า มิล นะฮะ ตัวจับ ห้า มิล เราก็จะมาตั้งโปรแกรมนะครับ มาตั้งโปรแกรม โปรแกรมที่เราจะใช้อยู่มีอยู่ประมาณนี้ฮะ พี ศูนย์ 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 พี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ พี ศูนย์ ศูนย์ สอง พี ศูนย์ ศูนย์ สาม พี ศูนย์ สิบเจ็ด พี ศูนย์ สิบแปด แล้วก็มี พี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แล้วก็มี พี หนึ่ง ศูนย์ สาม นะ วิธีการเข้าโปรแกรมนะครับ ก็กด โปรแกรม ปุ่มโปรแกรมนะครับ ปุ่มโปรแกรม แล้วก็ปุ่มตั้งค่าบวกลบนะฮะ แล้วก็ปุ่มเลื่อนตำแหน่งจุดนิยม ปุ่ม enter นะครับ แล้วก็ปุ่ม start ปุ่ม stop ปุ่ม start stop นี่รู้สึกว่าจะไม่ใช้นะครับ เราก็มาตั้ง พอได้ พี ศูนย์ ปุ๊บเนี่ยให้กด enter นะครับ มันก็จะมาเป็น พี ศูนย์ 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 นะครับ ซึ่ง พี ศูนย์ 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 เนี่ยเราจะต้องตั้งเท่ากับหนึ่ง ให้กด enter ไว้นะครับ ให้กด enter ไว้เท่ากับหนึ่ง เห็นไหมฮะ มันตั้งไว้แล้ว ปรากฏว่ามันตั้งไว้แล้ว เราก็กดซ้ำไปอีกทีหนึ่ง มันก็กลาย พี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง พี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เราตั้งเท่ากับสองนะครับ เรากด enter อีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นสองนะครับ อันนี้คือตั้งไว้แล้ว ถ้ามาเปลี่ยนแปลงใดๆก็มาเปลี่ยนตรงนี้เอา นะครับ อันนี้คือตั้งตั้งค่าสำหรับชุดนี้นะฮะสำหรับชุดนี้ P สอง เอ่อ พี ศูนย์ ศูนย์ สอง ก็เท่ากับหนึ่งนะฮะ ในนี้ก็ตั้งเท่ากับหนึ่งเรียบร้อย พี ศูนย์ ศูนย์ สาม เท่ากับสามนะครับ พอกด enter เข้าไปอีกทีครั้งหนึ่งก็จะเป็นสาม นะครับ แล้วก็มี พี สิบเจ็ด นะครับ พี สิบเจ็ด นี่คือตั้ง soft start นะครับ เราก็เลื่อนไป พี สิบเจ็ด แล้วกด enter เพื่อรับทราบข้างใน ปกติผมตั้งเป็นหนึ่ง จะมีเปลี่ยนแปลงใดๆ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนแปลงหน้างานนะครับ ถ้ามันไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ค่าที่เราต้องการให้ไปเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ แล้วกด enter ไป พี สิบแปด พี สิบแปด เนี่ย เดิมทีเนี่ยตั้งเป็นหนึ่งนะครับ แต่ว่าในฟังก์ชันเราใช้ free run เดี๋ยวเราจะว่ากันอีกทีนึงว่า free run ใช้ยังไงนะครับ ในคลิปต่อไปครับ